เปิดประตูลงเลย ไป ถึงแล้ว
อยู่ตรงโน้นค่ะตรงโน้น
อ่าไป ระวังรถระวังรถ
โอ้
ค่ะเลยนี่
ตอนนี้เราก็
มา ถึงแล้ว
ค่ะ
ถึงแล้วนะคะ
สำนักพระฤาษีพยัคฆราชมุนี
อ๋
ค่ะ
สุดยอดมาก
อ
ได้ข่าวว่ามีศิลปินดารานักร้องหลายท่าน
เยอะค่ะเยอะ
ที่
อืม
พี่อ้ำพัชราภาบิวกัลยาพี่บอลเชิญยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
เป็นลูกศิษย์เยอะมาก
อืม
ค่ะพี่หยองก็ส่วนมากก็จะเจอกันเฮฮากันตอนเนี้ยค่ะเวลามาเพราะว่าเราเหมือนศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน
ค่ะ ว้าว เอาละค่ะเมื่อกี้จากตำหนักพระฤาษี
พยัคฆราชมุนี
พยัคฆราช
มุนี
มุนีเอ
<laughs>
อนะก็เราก็ไปทำในสิ่งที่เป็นมงคลกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็จะเดินทางมาอีกที่หนึ่งเรามาที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่ Happy Land นะคะ
ค่ะ
อึ้งยงจะนำของมาแจกน้องๆ ก็คือนำมาแล้วส่วนหนึ่ง
อ่า ค่ะ
นะคะ แล้วอันนี้อันนี้เป็นกล่องสุดท้าย
ใช่
อ่านะ
นะคะ ค่ะ ก็นำมามอบให้กับตัวแทนที่นี่ แล้วก็ประมาณต้นเดือนหน้าเราจะเดินทางไปที่พิษณุโลกไปมอบให้กับเด็กๆด้วยมือของเราเอง
อ๋อ
ว้า
ค่ะ
ยอด
วดีจังเลยนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวขอเรียนเชิญผู้รับมอบเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าเรียนเชิญทั้งสองท่านเลยค่ะเรียนเชิญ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 
อ้าว เอารับมอบหน่อยรับมอบของ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุยกันนิดนึงคุยกันนิดนึงอ่ะออกมาคุยกันด้านนอกกันด้านนอกนิดนึงจะได้สว่างสว่างนะคะอ่าพี่อย่างนี้นิดนึงชื่ออะไรคะ
ที่อยู่กลางตรงกลางเลย
โก้
พี่โก้
อืม
น้องหงค่ะ
อ่าน้องหงนะคะโอเครู้จักน้องอึ้งยงมานานแล้วยังพี่โก้
ปีกว่าครับ
เขาเป็นยังไงบ้าง
ก็น้องเขาเป็นคนน่ารักและใจบุญใจกุศล ชอบทำบุญ ชอบเห็นคนที่ว่าด้อยโอกาสแล้วเขาจะนึกสงสารแล้วก็จะหาของหาอะไรมาซื้อมารวมๆแล้วก็มาแจกนี่
อืมค่ะ
อืมน้องใจดีมาก
ค่ะ
ลุงปีหนึ่งเหรอเจ็ดไม่ใช่เหรอ <laughs> เราเจอกันเจ็ดปี
เจ็ดปีแต่เพิ่งมาสนิทกันปีกว่า
ค่ะ
อืมเป็นลูกพ่อเดียวกันลูกพ่อพระฤาษีพยัคฆราชมุนีครับผม
ค่ะอ๋อดีจังเลยแล้วสำหรับนี่ล่ะคะ
อ่ะก็รู้จักพี่เขามานานแล้วค่ะอ่าเนาะถึงนะ
ค่ะ
ค่ะ
กี่ปีคะกี่ปี
กี่ปี
กี่ปีอะห้าหกปีเนาะ
นะก็น่าจะได้อยู่ <chuckles> อ่า
ค่ะอึ้งยงเขาเป็นยังไงบ้างคะในความรู้สึกของ
ค่ะนิสัยดีน่ารักค่ะ อ่า
คนนี้เขาสายบุญก็เลยมาด้วยกันได้
ค่ะโอเคนะคะอ่างั้นเดี๋ยววันนี้มีมีซองมาด้วยเหรอคะวันนี้
ซองแล้วก็มีมีของใช่ไหมอ่ะ
อันนี้ ใช่
อือฮึนี่จัดผ้าป่าไปที่บ้านพิษณุโลกสร้างโบสถ์ครับ
จัดพอดีจัดจัดผ้าป่าใช่
อ๋อ
ครับผม
อันนี้อ๋ออันนี้ผ้าป่าด้วยแล้วนี่คือ
อือฮึ
ไปแจกที่โรงเรียน
อ่าเด็กด้อยโอกาสเด็ก
กำพร้า
ที่เดียวกันเหรอคะ
อืมที่เดียวกัน
อ๋อโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวมอบมอบซองก่อนละกันนะคะ
มอบมอบมอบของกันดีกว่าหนัก
มอบของด้วยอ่าให้พี่เขา
นะ
รับยกไปเลยนะคะ
แน่สุดยอด
รับซองด้วย โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้พี่
ค่ะอืม โอ้โหวันนี้อยู่กับน้องอึ้งย้งนะคะเรียกว่าอิ่มท้อง
ค่ะ
<laughs> อิ่มใจได้บุญแล้วก็ได้คือแง่คิดทางธรรมะ
ค่ะ
เยอะ
มากมายหลายอย่างเลยนั่นเองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่เราไม่เคยเห็นน้องอึ้งย้งแบบนี้มาก่อนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆต้องมีอีกหนึ่งมุมนะ
นั่นเองนะคะ
ค่ะ
นี่
อันนี้ อยากพาไปต่อยมวยมากเลยนะแต่ว่า
ค่ะ เวลาหมดใช่ไหมอืม
เวลาหมดซะแล้วไม่ทันแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาเจอเจอกันใหม่นะคะอ่ะขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
คืนคืน
คืน
คืน
อุปกรณ์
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 ก่อน
ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะยูโตรินะคะจาก
โตริ
แม็กซาโก้ ที วี หนึ่งสามเก้า เรามอบให้ด้วยนะคะ
อันนี้เป็นน้ำแบบชีวภาพ
ใช่
นะคะ
ดื่มแล้ว
รับรองรส
ตดหอมนะคะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะสุขภาพก็จะดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท้ายนี้อยากให้ฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ฝากอัลบั้มจระเข้เขี้ยวเหล็กด้วยนะคะอึ้งย้งใช้ระยะเวลาการถ่ายทำหนึ่งปีด้วยกันนะคะอยากให้รู้ว่าเมืองบาดาลของอึ้งย้งเนี่ยลงไปแล้วทำไมถึงใช้ระยะเวลาหนึ่งปีนะคะก็อยากให้ติดตามผลงานด้วยในอัลบั้มชุดจระเข้เขี้ยวเหล็กค่ะ
ค่ะแล้วก็ติดตามผลงานต่างๆนะคะ เอ็ม วี เนาะมิวสิกวิดีโอเพลงต่างๆของน้องอึ้งย้งได้ทาง
ค่ะ
แม็กซาโก้ ที วี หนึ่งสามเก้า ของพวกเรานะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะพวกเราอึ้งย้งสะโพกติดสปริงสตาร์ฟินสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ยกยกสะโพกติดสปริง เนียบนิ่งของจริงไม่ได้แต่งเติม บันท้ายแม่ให้มาแต่เดิม ไม่ได้เพิ่มทำสัญญกรรมอะไร ไอ้ยักย้ายบันท้ายสายลีลา แขนขายกหมุนตามจังหวะไป มามามาเต้นด้วยกันเอาไหม มายกบันท้ายเลื่อยไปเลื่อยมา สายสายสายทางซ้ายอาสายทางซ้ายอาสายสายสายทาง ขวาสายทางขวา ซ้ายอีกที ขวาอีกที สายสายสายทางซ้ายอาสายทางซ้ายอาสายสายสายทางขวาอาสายทางขวา ซ้ายอีกที ขวาอีกที ยกยกสะโพกหนูติดชก หยุดโลกมาโยกกับหนูเดี๋ยวนี้ บันท้ายปลอดถุงน้ำเกลือนะพี่ ซิลิโคนไม่มีของดีมีแต่เนื้อเนื้อ ยกยกสะโพกติดสปริง เนียบนิ่งของจริงไม่ได้แต่งเติม บันท้ายแม่ให้มาแต่เดิม ไม่ได้เพิ่มทำสัญญกรรมอะไร ไอยักยาบันท้ายสายลีลา แขนขายกหมุนตามจังหวะไป มามามาเต้นด้วยกันเอาไหม มายกบันท้ายเลื่อยไปเลื่อยมา สายสายสายทางซ้ายอาศัยทางซ้ายอาสายสายสายทางขวาสายทางขวา ซ้ายอีกที ขวาอีกที สายสายสายทางซ้ายอาศัยทางซ้ายอาสายสายสายทางขวาสายทางขวา ซ้ายอีกที ขวาอีกที ยกยกสะโพกหนูติดชก หยุดโลกมาโยกกับหนูเดี๋ยวนี้ มันท้ายปลอดถุงน้ำเกลือนะเพ่ ซิลิโคนไม่มีของดีมีแต่เนื้อเนื้อ